ท่านกินอะไรไปท่านถึงพูดอย่างนั้นล่ะ ผู้กำกับนี่ก็ชัดเจนเนาะท่านพูดถึงการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบป่ะครับ แล้วท่านก็พูดถึงนายอำเภอใช่ไหมครับพูดถึงทางผู้การจังหวัดเนาะดังนั้นผู้กำกับเนี่ยหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะจะเป็นผู้กำกับซีรีส์ผู้กำกับภาพยนตร์ไม่ได้เนาะ ผู้กำกับก็น่าจะเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจอย่างเดียวเนาะ แล้วที่บอกว่ามีคนขอมาเยอะเหลือเกิน ไอ้คนคนนั้นตกลงแล้วไอ้คนที่ขอนี่เป็นคนหรือสัมภเวสี แล้วคนที่ขอแล้วท่านพูดกับใครในที่ประชุมไหนอะ ท่านพูดในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยใช่ไหม แล้วท่านพูดกับใครอ่ะก็พูดกับสสไม่ใช่เหรอ นะครับ
ในฐานะฝ่ายค้านจะตรวจสอบเรื่องนี้ยังไง
อ้าว ก็เรื่องนี้เดี๋ยวเปิดสมัยประชุมมาก็คงต้องตั้งกระทู้ถามว่าท่านบอกว่าคนที่ขอมาเยอะเหลือเกินเนี่ยใครที่ขอมาเยอะเหลือเกินแล้วท่านก็จะพูดอีกไม่ใช่เหรอว่าก็ มีผิดหวังมากกว่าสมหวังแต่ก็มีสมหวังก็มีอยู่จำนวนไม่น้อย ก็แสดงว่ามันมีการฝากกันจริงอ่ะ คือต้องยอมรับกันตรงๆเถอะแล้วถ้าพูดกันตรงๆก็คืออย่าบิดพลิ้วเลยก็คือท่านหลุดปาก พูดอ่ะแล้วในวันหนึ่งท่านก็มาแก้ตัวได้พูดกันตรงๆเนาะ คือท่านยอมรับสภาพเถอะจริงๆแล้ววันก่อนหน้าก็คือเป็นการสารภาพของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว นะแล้วที่ท่านเคยพูดก่อนหาเสียงนะนายเศรษฐาทวีสินที่บอกว่าจะขจัดสังคมเส้นสายไป พอหลังหาเสียงนี่คือลืม ที่นายเศรษฐาทวีสินเคยพูดเอาไว้อย่างเข้มเลยนะเสียงเข้มเลยนะจะขจัดสังคมเส้นสาย ก็ลืมหมดแล้ว แล้วตกลงเศรษฐาก่อนหน้าที่ประชุมพรรคเพื่อไทยกับเศรษฐาที่มาพูดอีกวันหนึ่งนี่ คือเศรษฐาคนเดียวกันป่ะ
การรอเปิดสมัยนี่ไม่ช้าไปใช่ไหมครับคุณวิโรจน์
มันก็คงตอนนี้ก็คงใช้กรรมาธิการในการจัดการก่อนแต่ว่าเปิดสมัยประชุมผมคิดว่านายกท่านก็ต้องมาชี้แจงอ่ะไม่ใช่อยู่ดีพอวันรุ่งขึ้นบอกว่าอ๋อไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น พูดถึงว่าความ นะ ไม่ใช่คนโอ้โหผมฟังแล้ว จริงๆวันนั้นนี่อยากจะเอายาไปทาสีข้างให้ท่านนะครับท่านคงค่อนข้างจะอักเสบพอสมควร คือท่านอยู่วันไหนๆก็สารภาพมาสัก 80% แล้วผมว่าก็พูดไป 20% เถอะว่าคนสสที่มาฝากผู้กำกับใหม่ให้กับท่านเนี่ย นะครับคือใครฝากกี่คนและจริงๆมันไม่ได้ยากเกินวิสัยนะ เพราะผู้กำกับมันมีการโยกย้ายแล้วก็มีผู้กำกับใหม่อยู่จำนวนหนึ่งถูกไหม เดี๋ยวผมก็จะไปหาทางโยงครับว่าผู้กำกับที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งใหม่จากพันตำรวจโทเนี่ยที่เพิ่งขึ้นมาเป็นพันตำรวจเอกและเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้กำกับเนี่ยใครอยู่ในจังหวัดไหนอยู่ในสถานีตำรวจใดและมีเครือข่ายความสัมพันธ์โยงใยกับสส คนไหน ซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่ผมละผมมั่นใจว่าเดี๋ยวก็จะมีสื่อมวลชนเนี่ยที่มีมือขยันคอยโยงให้เองอะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปถามท่านนายกเลียงคนเลยว่าไอ้คนเนี้ยอยู่ในบัญชีฝากไหมแล้วคนนี้สมหวังหรือผิดหวัง ใช่ไหมครับ
ถ้าดูจาก wording ของท่านนายกที่พูดในที่ประชุมของสสเพื่อไทยเนี่ยสามารถดำเนินการ เอาผิดได้ไหมคะถ้าตามกฎหมายค่ะ
จริงๆผมว่าความผิดต่อสังคมมันเกิดขึ้นแล้วแหละนะครับแต่เอาเข้าจริงๆเดี๋ยวมันต้องหาหลักฐานเพิ่มเนาะคือการสารภาพของผู้ต้องหาเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่หลักฐานถูกปะมันต้องแสวงหาข้อเท็จจริงแต่เดี๋ยวรู้แล้วครับผู้กำกับใหม่เดี๋ยวมีกี่ท่านเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดสื่อมวลชนช่วยผมด้วยนะว่าช่วย list มาทีว่าผู้กำกับที่เพิ่งเป็นพันตำรวจเอกเนี่ยแล้วอยู่ในสภ.ไหนนะครับสน.ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็รู้ดิฮะว่าสภ.นั้นสน.นี้สสใครชนะถูกไหมถ้าเป็นในโดยเฉพาะพื้นที่ที่สสพรรคเพื่อไทยชนะใช่ไหมครับเดี๋ยวหาชื่อนามสกุลก็รู้แล้วครับว่าเป็นน้องคนนั้นเป็นเพื่อนคนนี้เรียนรุ่นเดียวกันกับคนนั้นคนนี้เดี๋ยวค่อยไปถามท่านนายกเดี๋ยวผมจะทำบัญชีเลย นะว่าไอ้คนนี้อยู่ในบัญชีสมหวังหรือเปล่านะอยู่ในบัญชีแห้วหรือเปล่าสมหวังเรียกเดี๋ยวนี้ก็เรียกแห้วใช่ไหมอยู่ในบัญชีแห้วหรือเปล่าเนาะนะฮะ
มีการเรียกร้อง
มองว่าเรื่องนี้จะทำให้นายกพ้นสภาพความเป็นนายกเลยหรือเปล่า
คือผมว่าก็ถูกตั้งคำถามแหละนะครับที่ผมบอกไงว่าคำสารภาพของผู้ต้องหาเนี่ยมันไม่ใช่หลักฐานถูกไหมแต่ก็ต้องยอมรับนะอันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับสื่อมวลชนท่านหนึ่งนะก็คือคุณเคนเนาะ ก็ต้องตั้งคำถามกับคุณเศรษฐาแหละว่าต่อไปนี้ประชาชนจะเชื่อคำพูดอะไรจากนายกรัฐมนตรีได้อีก ถ้าเมื่อวานนี้พูดวันนี้อีกอย่าง อย่างเงี้ย
มีการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกด้วยจาก ท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับอันนี้พี่วิโรจน์มองว่า
ผมว่าก็ การเรียกร้อง มันก็เป็นสิทธิ์ที่ทำได้เนาะ แต่ การตัดสินใจก็คงต้องอยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนาะ ผมก็ถือโอกาสนี้ให้กำลังใจนายตำรวจนะครับที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเต็มที่ทำตามหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วที่เขาบอกกันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรื่องที่มันเกินจริงนะที่บอกว่าถ้าคุณไม่วิ่งซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะไม่ใช่วิ่งซีเกมโอลิมปิกเกมเอเชียนเกมนะถ้าคุณไม่วิ่ง คุณไม่หาเงินมาซื้อตำแหน่ง โอกาสที่คุณจะได้ขึ้นผู้กำกับมันก็ยากเหลือทนไอ้ประโยคนี้ผมคิดว่าสื่อมวลชนที่ทำข่าวมานานก็รู้ดีว่ามันเป็นคำพูดที่ แสดงถึงความท้อแท้ท้อถอยของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยซื่อสัตย์สุจริตถูกไหมแล้วพอ